เธอจิตใจตรงซึ่งเธอหนาวมากวันนี้เธอก็เตรียมมา
เกิดมาไม่เคยเจอหิมะ อายุจะห้าสิบแล้วครั้งแรก ครั้งแรกที่
เขาเลยรู้ว่าสิพี่ว่าเราอายุเท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไรเรื่องจริง
เพราะน้องเดือนก็ยี่สิบกว่าเนี่ย
เรื่องจริง
นะคะก็ อ๋อ อ่ะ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  อ่ะอ่ะคุณคุณเดือนคุณเข้ากล้องหน่อยสิคะคุณมาข้างนี้ก็ได้ค่ะดิฉันดูเตี้ยไปเลยค่ะนะคะก็นี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่ของหอบูชาเทียนฐานนะคะก็ขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อกันเลย
ครับผมก็ไปไหว้อีกไปไหว้พระอีกไปไหนต่อ
นะคะก็ขอ ไปไหว้อีก เดี๋ยวจะไปวัดลามะ
อ่า
โอเคชอบค่ะงั้น
วันนี้ไหว้ทั้งวัน
นะคะวันนี้ทัวร์
ไปงั้นไปไป
อ่ะขอเชิญพิธีกรกิตติมศักดิ์
ไปได้แล้วค่ะ
ครับใช่แล้วครับ
ไปได้แล้ว
เชิญเลย
ไปพาไปไหว้
ค่ะไปได้แล้วค่ะ
ค่ะ
พระต่อครับสวัสดีครับ
นะคะนี่คือความสนุกในการที่มาเที่ยวปักกิ่งนะคะโดยคุณสรวงศ์ชาตรีแล้วก็น้องดวงเดือนจิตริโสค่ะวันนี้นะคะมีทั้งดาราดาวค้างฟ้ามีคลื่นลูกใหม่ของสามเสียนและจ๊ะทิงจาเนี่ยแนนเป็นหัวหน้าทัวร์นะคะก็เลยนำภาพมาฝากท่านผู้ชมค่ะนะคะตอนนี้อาเฉินบอกหนาวมากไปได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นหอสวดมนต์นะคะสำหรับขอพรเวลาฮ่องเต้เข้ามาขอขอพรกันนะคะก็จะมาขอพรแล้วก็มาสวดมนต์ที่นี่ เชิญชมด้านในค่ะ
นะคะเรามาย้อนรอยอดีตของประวัติศาสตร์จีนหกร้อยกว่าปีนะคะหอบูชาเทียนฐานสร้างในราชวงศ์หมิงค่ะสถานที่รอบๆนี้นะคะเป็นสถานที่เรียกว่าเก่าแก่นะคะจารึกในประวัติศาสตร์ค่ะก็คือหกร้อยกว่าปีนะคะวันนี้สวยมากเลยด้วยสนและก็หิมะซึ่งกำลังจะละลายค่ะนะคะวันนี้นะคะคณะทัวร์เราสนุกมากค่ะนะคะคุณสรพงษ์ชาตรีนะคะก็ให้เกียรติเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์นะคะแล้วก็น้องๆคลื่นลูกใหม่ของสามเสียและจ้าทิงจาค่ะนะคะวันนี้อากาศดีมากแต่ลมก็หนาวเหมือนอยู่อังกฤษนะคะถ้าไม่เห็นภาษาจีนนะถ้าไม่นึกว่าแนนแต่งตัวแบบนี้นะคะอยู่อังกฤษนะคะนี่คือหอบูชาเทียนฐานนั่นที่ในกรุงปักกิ่งค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตามอาเฉินไปเที่ยวกันเลยค่ะเดี๋ยวปกติมาจีนเนี่ยนะคะเราต้องซื้อใบชาซื้อไข่มุกซื้อหยกไปฟูหลินแล้วก็ผ้าไหมนะคะเราจะต้องไปให้ครบเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะไปไหว้พระที่วัดลามะค่ะนะคะโปรแกรมในวันนี้สนุกแน่นอนค่ะตอนนี้นะพบกับสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ขอนำท่านสู่กรุงปักกิ่ง เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และอลังการของประเทศจีน นำท่านเยือนกรุงปักกิ่ง สัมผัสวัฒนธรรมและอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ชมกำแพงเมืองจีน พระราชวังกู้กง หรือพระราชวังต้องห้าม จัตุรัสเทียนอันเหมิน หอบูชาเทพยดาและบวงสรวงเทียนฐาน วัดรามะ พระราชวังฤดูร้อนของพระนางซูสีไทเฮาทะเลสาบและเรือมังกรในพระราชวังช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดพื้นเมืองและตลาดรัสเซีย โชว์กายกรรมปักกิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ ลิ้มรสเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่อร่อยเลิศพิเศษแถมกระเป๋าสวยหรู เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสัมผัสปีนังเกาะมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส ขึ้นรถรางไฟฟ้าและชมทัศนียภาพบนปีนังฮิลล์ เที่ยวเขาเต่า นมัสการพระแม่กวนอิมบนภูเขาเพื่อความเป็นสิริมงคล ชม ป้อมปืนโบราณริมทะเลสมัยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และวัฒนธรรมดั้งเดิมของปีนัง ชมสะพานข้ามเกาะที่งดงามและยาวที่สุดในเอเชีย ลิ้มรสอาหารพื้นเมือง ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก ด่วน ในราคาพิเศษ เก้าพันเก้าร้อย บาท โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุ่หน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊ก อูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจนมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก เราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านท่องดินแดนซาฟารีเต็มรูปแบบกับสองอุทยานแห่งชาติเคนยา นากูรูและมาไซมารา สนุกสนานกับโปรแกรมเคนยาซาฟารี ห้าวันสามคืน เต็มตากับ Big Five อาทิ แรด สิงโต ควายป่า เสือดาว และช้างป่า พร้อมสัตว์ป่าน้อยใหญ่อีกมากมายมหัศจรรย์ทะเลสาบสีชมพู นกฟลามิงโกสีชมพูนับแสนตัว หลากหลายประเภทเนื้อให้ลิ้มลองที่คานิวอร์ พิเศษ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเจ็ จ็ดพันสี่ร้อย บาท บินไปกับสายการบินแห่งชาติเคนยาแอร์เวย์กินดีอยู่ดี พร้อมเต็มตากับธรรมชาติที่แท้จริง โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ แปด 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 ห้า หก เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว Eat Play Love จากการที่บาหลีเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด บริษัท เอ็น เค Express Travel จะขอนำท่านตามรอยอีมนต์รักที่บาหลี สี่วันสามคืน เที่ยวซาฟารีพาร์ค ชม เสือขาว สิงโตภูเขา ลิงอุรังอุตัง มังกรยักษ์โคโมโด ขี่อูฐกลางทะเลทรายเทียม ชมโชว์นกแสนรู้ นั่งรถแทรมเข้าป่าซาฟารี ถ่ายรูปกับพิริแกน ร่องเรือชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลิ้มรสอาหารทะเล ริมหาดชาวประมง ชมโชว์สุดหรู พร้อมช้อปปิ้งที่ตลาดอุบุดและย่านทันสมัยใจกลางเมือง ด่วนกลุ่มพิเศษกับเจ้าแม่บาหลีแนนซี่ทรัพย์สมัย และซุปเปอร์สตาร์นัดดาวิยการ เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก
ซื้อที่ติดซื้อที่ติดตู้เย็นค่ะชอบสวยดี ครั้งแรกเขาบอกสามสิบห้าหยวนเอาไปเอามาเขาลดให้เหลือแค่สิบหยวนต่ออันค่ะก็เลยซื้อค่ะ
อ่า วันนี้นะคะ สิบหยวน สองอัน สิบหยวน
เออเอาสิ
หอยมุก ได้ฟรีใช่ไหมเนี่ย
ของเป็นที่ระทึกครับ
เป็นที่ระทึก ทุกคนได้ได้มุกเป็นที่ระทึกแล้วใช่ไหม
ข้างหน้าก่อนนะ
นี่เป็นคนไทยปะคะเนี่ย
ดูนะคะ
ได้หอยเป็นที่ระทึกยัง
ค่ะครีมที่หนูถืออยู่ในมือเนี่ยนะคะรู้ไหมรู้ไหมคะว่าสีไหนเป็น อืมผิดแล้วค่ะ
นึกว่าจะแจก
สีดองสีดอง
ทองกับดำเป็นดอง
สีดำนี่เป็นกลางวันนะคะสีทองเป็นกลางคืนนะคะเขาสลับกันนะคะภาษาคุ้มค่าของครีมนะคะเพื่อผิวหน้าของคุณขาวกระจ่างใสแล้วก็อ่อนกว่าวัยนะคะแล้วก็คือส่วนผสมของครีมนี้จะมียาโสมจีนอ่าตันเซินตังกุยอะไรพวกนี้ของไอ
ใช่
ชื่อเสียงของเมืองจีนเนี่ยมารวมอยู่ด้วยนะคะยาสมุนไพรอะค่ะแล้วก็คืออ่า ครีมนี้จะเหมาะกับผิวแห้งริ้วรอยจุดด่างดำฝ้าสิวต่างๆนะคะผ่านการทดสอบทางการแพทย์มาแล้วจึงมั่นใจใช้ได้ว่าปลอดภัยต่อผิวคุณนะคะ
เวลาท่านผู้ชมมาที่ ปักกิ่งหรือเมืองจีนเนี่ยอดไม่ได้ที่จะมาร้านไข่มุกนะไข่มุกที่นี่นะคะสวยแล้วก็ราคาถูกอันนี้หกร้อย นะอ่าก็คือน้องแพนด้าขอชื่นชมก่อนนะก่อนที่จะไปดูน้องๆหลายคนกำลังชื่นชมครีมไข่มุกกันนะคะแพนด้าหกร้อยหยวน แพนด้าที่แพงที่สุดหกห้าสามสิบสามพันใช่ไหมอ่ะจริงๆก็ไม่แพงเนาะ น้องแพนด้าน่ารักน่ารักนี่คือร้านไข่มุกค่ะ ให้เราดู
พรุ่งนี้เราไม่ทานข้าวเลยไหม กลับเลยใช่ไหม
นะคะที่นี่นะคะปักกิ่งก็จะมีโรงงิ้วเรียกเต๋อหยุ่นเซอะนะคะปกติเนี่ยเขาจะมีการโชว์งิ้วตอนเย็นนะแล้วก็เขาจะมีอาหารเรียกว่าเราดูเราทานอาหารแล้วเราก็ดูโชว์งิ้วนะคะตำรับแท้และดั้งเดิมของปักกิ่งค่ะนะคะแต่ตอนกลางวันเนื่องจากกรุ๊ปเราเนี่ยเป็นกรุ๊ปพิเศษค่ะเขาก็เลยแถมงิ้วให้เราดูนะคะเราก็ดูเหมือนเรียกว่าเหมือนลำเบิกโลงอะนะคะที่นี่นะคะเป็นโรงงิ้วที่หรูหราสวยงามมากเลยนะคะ
แถวนี้เขาเรียกอะไรครับ
เดี๋ยวนี้เอ่อใกล้เขตสถานทูต
อืม
เขตสถานทูตเลยครับ
มี shopping mall เยอะ
อ่าเขตสถานทูตเลยครับอ่าฝรั่งอยู่นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยท่านทูตขับเองเลยครับ
อ่า
เนี่ยเนี่ยป้ายดำนะ
อ๋อ
ป้ายดำเป็นของท่านทูตเลยครับอ่า ใช่ครับนะ
และอันนี้ของรัฐบาลหรือส่วนตัวเนี่ยถนน
อันนี้ของเอกชนที่สร้างขึ้นมาอ่าของเอกชนอ่า
อ๋อเนี่ย รถเข้าไปวิ่งไม่ได้
ใช่
เอาทำไมท่านมาข้างหน้าได้ไงอ่ะ
เขาจอดแถวนี้แล้ว
ไปเลยไปไล่เขาที่
จะไล่อะไรกัน
รถบัสมา
เขาเจริญเท่าญี่ปุ่นนะ
ไม่แล้วปล่อยให้ปล่อยให้เอกชนเอาดิเอาแผ่นดินไปทั้งครึ่งเหรอปล่อยเหลือถนนนิดเดียวอะ
เดี๋ยวนี้
เราไม่ได้สถานทูตเนี่ยเขารวมกันแล้วให้ให้พวกทหาร จะมีพระรามะอ่าที่อยู่ข้างในเลยครับทั้งหมดมีหกสิบกว่ารูปอ่าหกสิบกว่ารูปที่อยู่เป็นประจำเลยครับ พระรามะที่วัดนี้เลยครับจะเป็นพวกลูกหลานของผู้ดีที่แบบที่วัดอยู่เป็นประจำ
ทำกับข้าวเอง
อ่าแล้วพวกประชาชนเลยครับ บริษัทเอง
อืม
อ่าแล้วที่เขาจะตั้งตู้เลยครับเก็บบริจาคอ่าแล้วก็มีพวกอ่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับไปทำกับข้าวให้ให้กินนะครับ
กลุ่มนี้เหมือนเซี่ยวหลินไหมมีมวยไหม
อ่าไม่มีไม่มีที่นี่จะไม่ตรงอยู่ทางใต้ใจกลางประเทศจีน อยู่ทางใต้เลยครับอ่าปักกิ่งอยู่เหนือ อยู่ใจกลางประเทศจีนนะครับนะอืม อ่าโอเคทุกท่านเต็มตัวแล้วครับ
นี่คือวัดลามะ ซึ่งเป็นวัดสำคัญใจกลางเมือง
ประมาณอยู่ตรงนี้ไหว้พระเลยครับอ่าสี่สิบกว่านาทีห้าสิบนาทีเลยครับตรงนี้เป็นเคยเป็นวังเก่าของอ่ารัชกาลที่ห้า
คือพระสมเด็จ
ใช่ครับคือเป็นเคยเป็นวังเก่าขององค์ชายสี่อ่ะองค์ชายสี่มันเป็นรัชกาลที่ห้าของเมนจู
องค์ชัยสี่ อ่าฮะ
ชื่อว่าจักรพรรดิยงเจิ้นอ่าจักรพรรดิ
หยงเจ้อ